เออครับพี่มนต์ก็
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
ส่งติ๊กเกอร์มาแล้วครับสวัสดีครับสาวต่อเจ้าแม่จากคุณยายสุดนะครับสวัสดีครับฝากขอบคุณรัวมานะครับมังกรเลยนะครับคุณ
คลิปนี้มาเจอกับยายเสือมากะแล่งดำค่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะธรรมดาธรรมดาเนาะ
คุณน้อยคุณวันสุดนะครับ
มาเจอมาเจอกับเพื่อนๆเราเนื่องจากที่ว่า
เดี๋ยวครับเอ่อให้กำลังใจ
เราทำไม่เป็นเหมือนเพื่อนๆนะก็ไปตามภาษีภาษานี่แหละ
มังกรเด้อครับเพิ่มเติมราคาให้ เดี๋ยวนะครับผม
ก็
ดวงแท้มังกรตั้งช่อง ก็ มีครูครับมีครูครับ ก็ศึกษาตามครูครับผู้ที่ทำทำช่องมาก่อนเราก็ก็ก็
พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็ไม่ว่ากันล่ะเนาะ
ต้อง
เจ้าของบ้านหรือว่าเพื่อนๆเรา
เรียนรู้ครับ กับผู้ผลิตก่อนยังไง
พิมพ์ผิดก็อ่านให้ถูกเจ้าบ้านก็รับผิดชอบไปก็แล้วกัน
และบทที่ เฮ็ดที่ไปเต้นไป ไปไอ้ไอ้นี่ผมนั่นนี่ก็เป็นเลยครับนี่ดูคนว่าผมก็เป็นเลยแหละ แต่ว่าผมศึกษาผมว่าศึกษาแต่ว่า ผมว่าคนบ่เป็นต้องใช้เวลาเป็นพุ่นล่ะเป็นมือแต่ผมว่าไม่คง
สวัสดีค่ะ คุณเชิด เพิ่มทอง
อย่างนอกจาก
สาวเกาะชาแนลนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเราทุกทุกท่านทุกๆบ้าน
อืมไม่เป็นไร
เป็นกำลังแรงใจ
เกรงใจเขาอยู่เอาเท่าที่เขา
แม่ดุษณีก็ไม่มีอะไรมากหรอกนอนดึกดึกเดินเดินบางครั้งก็คิดมากอยู่เหมือนกันนะอ้าวเรายิ่งไม่เป็นภาษีภาษาแบบนี้อย่า มาคิดเลยนะว่าแม่ดุษณีจะไปแสมแพมว่า ไปดูแบบนี้มาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ไม่เคยเอามาพูดไม่เคยแคปว่าคนนู้นคนนี้มาไม่เคยแคปไปให้ คนดูแล้วมันเหมือนกับว่าไปยุแยงเนาะแม่ดุษณียอมรับนะว่าป่วยใจ ป่วยแล้วป่วยอีกป่วยได้หลายเท่า ถ้าจำความได้นะจะไม่อยู่หรอกตรงนี้ ในเมื่อมันมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องสู้ทนค่ะเพื่อนๆต้องสู้ทนสู้ นี่แหละ เคยขออยู่ประจำนะ บอกว่ายกเว้นแม่ดุษณีสักช่องหนึ่งเธออย่าเอาอะไรอย่ามาดราม่าอย่าอะไรเลยมันก็ไม่พ้นอยู่ดีแหละเนาะอ่ะ แม่ดุษณีก็เวลาขึ้นไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปก็เลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะปล่อยผ่านไป เลือกที่จะปล่อยผ่านไปไม่ให้ กระทบ เพราะว่า ช่วงนี้ยิ่งมีเพื่อนพันธมิตรของเราไม่รู้เขามาจากสายไหนเขามาจากสายร้องเพลงมาจากสายทำสายเกษตรเยอะแยะมากมายเลยเราจะมา พูดมาบ่นดราม่า ทำไมปล่อยผ่านไปเถอะเดี๋ยวมันก็จะดีไปเองแม่ดุษณีพยายามคิดอยู่แบบนั้นน่ะเนาะ พยายามไม่คิดอะไรมาก แต่ก็นั่นแหละ คนมันเคยคิดมากนะ คิดนะ เพราะว่าหนึ่งช่องเราก็ไม่ได้ทำช่องสำเร็จมาด้วยตนเอง เราก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงมาผลักดันเรามาตรงนี้ ผ่านแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำเองได้ประมาณนี้นะ มันคิดมากอยู่แล้วล่ะ มันคิดมากอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า แม่ดุษณีไม่ได้ ไม่ได้มาแบบ ความสามารถตัวเองล้วนๆก็ไม่ใช่ มันมีหลายทางที่ผลักดันให้มาตรงนี้ ถามว่าเจตนาไหม เจตนาค่ะ เจตนามา เจตนามาเพราะว่า ณ ช่วงนั้นรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆ ผลักดัน เยอะ อืม ความรู้สึกตรงนั้น คำว่าโกรธเคืองไม่ลงเนี่ยแหละ เพราะว่าเอาความดีเพื่อนตรงนั้นน่ะมีเยอะ เพราะฉะนั้นพี่ดุษณีถึงไม่เลือกที่จะว่าเอาจะดราม่าใครจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่า เอ่อ ญาติพี่น้องเรา ไปเกลียดชังคนนั้นคนนี้จะให้เราเกลียดชังตามเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่วิสัยของผู้ใหญ่นะเนาะ ไม่ใช่เด็กอนุบาล นิสัยแบบนั้นต้องแบบ เด็ก เรียกง่ายๆว่าเหมือนเด็ก เหมือนเด็กทารกที่ ยกเท้าขึ้นมาอมนั่นแหละ ไม่รู้ภาษีภาษานั่นแหละ แต่แม่ดุษณีนี่ด้วย อายุก็มากแล้วอะไรแล้ว ไม่อยากจะตอบโต้ ไม่อยากจะอะไรก็ต้องขอขอบคุณน้องๆหลายๆคนหลายๆช่องนะที่เข้าอกเข้าใจที่เห็นอกเห็นใจ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณจากใจ เราอยู่ตรงไหนเราไป มันกดดันจริงๆค่ะ กดดันตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มใกล้จะเริ่มผ่าน ใกล้จะเริ่มผ่าน สี่พัน ชั่วโมง ช่วงนั้นยิ่งกดดันเลย โอ้โห ยิ่งมาทุกวันนี้ ที่ให้หายไปนะไม่ใช่อะไรหรอก ที่ไม่ได้ตั้งใจขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไร ขึ้นไปแล้วไม่ใช่ว่าเออรายได้เรา จะได้อะไร แต่ก็โทษทีเหอะ สาบานจากใจเลยที่ที่ได้ได้มาที่มันผ่านมาก็เพราะผู้ใหญ่ใจดี ที่เขาให้ จะให้แม่ดุษณีทำ เอ่อ ได้ด้วยความสามารถที่มาขึ้นไลฟ์สดอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ได้หรอก อันนี้บอกจากใจเลย เพราะฉะนั้น จิตใจเท่านั้น ความดีเท่านั้นที่จะหล่อหลอม มาให้เป็น อ่า หนึ่งเดียวได้นะมันยาก นอกจากว่าเราจะอนุโลม อภัยหรืออภัยทาน อ่า เป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวของคนไทยเราอยู่แล้วล่ะ แต่แม่ดุษณีกับ ความรู้เยอะนะ แต่ปั้นคำไม่เป็น คือพูดง่ายๆว่าความรู้สึกของแม่ดุษณีคือคือถ้อยทีถ้อยอาศัยนั่นแหละ แต่ก็จะอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่ทะเยอทะยานจนเกินไปเนาะ คลิปนี้ไลฟ์นี้แม่ดุษณีก็ขอขอบคุณมาไม่มีอะไรหรอกทำ ขึ้นมาตรงนี้ทำให้ อ่า นายท่านส่งอะไรดีๆมาให้เราดู แม้ว่า จะมีมาน้อยเราก็เต็มใจแต่ทำตรงนี้น่ะเนาะ คลิปหนึ่งก็มีห้าคนสิบคนแล้วก็พอใจก็โอเคแล้วเนาะก็ ดีกว่าบางคนก็เงียบไปเลยอย่างนี้เขาก็ยังโออยู่นะสำหรับช่องนั้นๆนี่แหละคนเรา อ่าความดีมันมีไม่เหมือนกัน ทุกบ้านทุกคนมีดีหมดเพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกกัน อย่าได้เอาฮาเอาสะใจอย่างเดียว ความรู้สึกตรงนั้นๆมันผ่านมันก้าวผ่านมาแล้วว่าเออควรผ่านได้ก็ผ่านไปผ่านไม่ใช่ว่าเราจะ คำว่าผ่านไม่ใช่ว่าเราจะเกลียดชังนะคำว่าผ่านนี่คือ ผ่านหลายๆอย่างนะเนาะพูดไปแล้วมันก็เหมือนแม่ดุษณีจะวกวนมาอยู่ที่เดิมอะเนาะก็คือแบบผ่าน ผู้ใหญ่บ้านเมืองก็ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆเพื่อนๆน้องๆเราเนาะที่ ด้วยคุณวุฒิหรือวัยวุฒินะที่แบ่งแยก แยกแยะออก ตรงนี้ก็ได้รับความเมตตาจากเพื่อนๆจากแม่ๆหลายคนที่ด้วยวัยวุฒิหรือคุณวุฒิตรงนี้อะเนาะก็ขอขอบคุณก็จะพยายามอยู่กับพวกเราให้ได้มากที่สุดมีเวลาก็จะขึ้นมาทักทายไม่ต้องซีเรียสค่ะส่วนท่านไหนมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันหรือว่าจะอยู่หลังบ้านหรือว่ามาไม่ทันเนี่ยมันเป็นปัญไม่ไม่เป็นปัญหาสำหรับแม่ดุษณีเลยนะคะบอกจากใจเลยตรงนี้มันผ่านตรงนั้นมาแล้วค่ะ คือเรามีความสุขอยู่ตรงนี้ ประมาณนั้นน่ะ โอเคนะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ผ่านมา ดุษณีก็จะพยายามอยู่แบบม่อๆแม่ๆก็อยู่แบบนี้มาตลอดนะคะก็เนาะก็ไม่แม่ดุษณีก็ไม่ได้ไปฟาดใครโต้ตอบแทนใครหรือว่าโต้ตอบแทนตัวเองด้วย นะคะก็ขอขอบคุณจากใจค่ะ ทำคลิปขึ้นมานี่ก็คือทำแบบให้ นายท่านเขาส่งของดีๆมาให้เรา ประมาณนี้แหละไอ้จะถามหาสาระหรอกก็ก็ไม่มีหรอก